ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณ หรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทอง และสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยง มีความน่าเชื่อถือปลอดภัย หากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมถือผลไม้ที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ และโคตรของโคตรใหญ่เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นผลของ Nectar Thorn นั่นเองนะครับ ซึ่งผลไม้ต้นนี้เป็นผลไม้ที่สามารถทำต้นยักษ์หรือว่าทำผลไม้ยักษ์ได้ง่ายที่สุดแล้วณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถามว่าวิธีการทำของผมเนี่ยทำยังไงให้มันได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ คือถ้าทำให้มันใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยเราต้องใช้สปริงเกอร์บวกกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็จะได้ ใหญ่ประมาณฟาร์มของผมเลยนั่นเองนะ ซึ่งฟาร์มของผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้สปริงเกอร์เลยสักอันเลยนะครับ มันก็ใหญ่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้สปริงเกอร์กับตัวของสัตว์เลี้ยงเสริมเข้าไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นต้นนี้หรือว่าผลของต้นนี้เนี่ยใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าน้ำหนักของผลชนิดนี้หนักเท่าไหร่นะครับ มาดูกันตอนนี้ผมหนักทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหก กิโลกรัมครับ เรียกได้ว่าเป็นผลที่ใหญ่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาบอกนะ วิธีการทำผลใหญ่ๆแบบนี้ทำยังไงกับต้นต้นนี้นะครับทำไม่ยากครับทำง่ายมากต้นนี้อ่ะอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมีนะครับอ่าก็คือตัวของเม่นแดงนั่นเองนะครับอืมก็คือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ทั้งหมดแปดตัวก็ใส่ตัวของเม่นแดงเนี่ยไปทั้งหมดแปดตัวเลยก็ได้นะครับแต่ฟาร์มของผมเนี่ยใส่ได้แค่เจ็ดตัวเท่านั้นก็เรียกได้ว่าถ้าใส่ได้แปดตัวเนี่ยผลชนิดนี้ก็จะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนั่นเองนะครับอืมซึ่งเห็นไหมส่วนของผมเนี่ยมีแค่ตัวของเม่นแดงเท่านั้นนะครับไม่ได้มีตัวอื่นเลยอ่าส่วนตรงนู้นก็ทำได้เห็นไหมใหญ่มากนะอันนี้ก็คือผมเนี่ยเทสมาแล้วทดลองมาแล้วนะครับซึ่งการใส่ตัวของเม่นแดงตัวเดียวเนี่ยก็ทำให้ผลชนิดนี้เนี่ยใหญ่ได้มากมายก่ายกองเลยนั่นเองนะครับแล้วถามว่าผลไม้ชนิดนี้หาได้จากไหนนะครับหาได้จากโต๊ะ craft ตรงกลางนี้เลยนั่นเองนะครับก็สามารถมา craft ได้นะครับโดยการใช้ผลของแคคตัสสองต้นนะครับแล้วก็เมล็ดแคคตัสหนึ่งต้นแล้วก็เมล็ดของ Nectar Shard นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นน้ำผึ้งอีกยี่สิบอันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการ craft เนี่ยสามสิบนาทีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า craft ง่ายมากแล้วก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ใช้ปั๊มตังได้ดีมากๆนะครับมามาดูกันดีกว่าครับว่าการใส่แค่เม่นอย่างเดียวแล้วไม่กดสปริงเกอร์ไม่ใช้สปริงเกอร์เนี่ยมันทำให้ผลไม้ชนิดนี้ใหญ่ได้จริงๆหรออ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันครับอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์สวนของผมก่อนเลยนั่นเองนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่าสวนของผมเนี่ยโอ้โหก็ค่อนข้างแหลกนะอันนี้คือผมแบบกระตุกเพราะว่าสวนผมเองนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าผลไม้ชนิดนี้นี่ใหญ่มากเลยนั่นเองนะครับอ่าก็เราก็ทำการเคลียร์ไปเลยนะครับสำหรับสวนของผมเองเนาะเออผมจะทำการเช็คให้ดูไงว่าแบบมันทำได้จริงๆนะสำหรับการใส่แค่เม่นแดงนะครับมันจะทำให้ผลไม้ชนิดนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นได้มากมายก่ายกองเลยนั่นเองนะครับอืมก็เก็บมาเลยนะไอของพวกนี้คือต้องบอกก่อนว่าตัวของเม่นแดงเนี่ยมันมี passive ตรงที่มันทำให้ผลไม้ที่เป็นหนามทั้งหลายนะครับเอ่อมีขนาดใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดเท่าไหร่เท่านะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงก็สำหรับความสามารถของตัวของเม่นแดงเนี่ยก็คือเอ่อเม่นแดงมันจะทำให้ได้รับขนาดไซส์หรือว่าขนาดผลเนี่ยที่มันใหญ่มากขึ้น สองจุดศูนย์ห้า เท่าเลยนั่นเองนะครับแต่จะใช้ได้กับผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่เป็นต้นหนามเท่านั้นนะครับก็อย่างเช่นตัวของแคคตัสนะครับแล้วก็ตัวของต้นใหม่ที่มันมีหนามออกมาอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมคือต้นหนามๆส่วนใหญ่เนี่ยตัวของเม่นแดงเนี่ยจะออกเอฟเฟกต์ออกผลออกมาได้ดีนั่นเองนะครับจะไม่สามารถใช้กับต้นอื่นได้นะครับต้นที่เป็นแบบว่าที่ไม่มีหนามหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยคือเม่นแดงไม่สามารถทำให้เกิดผลหรือว่าเกิด passive ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่เม่นแดงรู้ไว้เลยครับเราต้องปลูกพืชที่เป็นเกี่ยวกับหนามๆทั้งหลายแหล่เลยนั่นเองนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าคืออันนี้คือผมยังไม่ได้ทำการปักสปริงเกอร์อะไรใดๆเลยนะครับผลไม้ที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าใหญ่เหมือนกันนะอันนี้เรียกว่าใหญ่นะครับไม่ได้แบบไม่ได้เล็กนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตัวของเม่นแดงเนี่ยผลไม้ชนิดนี้จะใหญ่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอ่อผมขอหาตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างที่บ้านหลังนี้แล้วกันเนาะเออซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีเอ่อต้นหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้ใหญ่มากเอออ่ะก็จะมีต้นนี้นะครับต้นเนี้ยก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ตัวของเม่นแดงไปใช่ไหมผลของมันเนี่ยจะออกมาเล็กประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นนะสำหรับต้นของมันหรือว่าผลของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวของเราเองเนี่ยอยากให้มันใหญ่มากๆก็ต้องใส่เม่นแดงเลยนั่นเองนะครับมีสล็อตในการใส่สัตว์เท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยนั่นเองนะครับอ่าจะเห็นได้ว่ามันทำให้เกิดผลกับตัวของกระบองเพชรด้วยแล้วดูเห็นไหมดูอันนี้คือผลมันออกมาแบบเร็วมากโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องปักสปริงเกอร์ master ไม่ต้องเสียสปริงเกอร์อะไรใดๆเลยนั่นเองนะสำหรับผลผลนี้นะเออถ้าสมมติว่าใครอยากได้ผลไม้ยักษ์เนี่ยก็ใช้ต้นนี้แล้วก็ใช้เม่นแดงนะครับ combo กันจบไม่ต้องไปใช้อะไรเพิ่มเลยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการปลูกพืชของมันเพิ่มเลยแล้วกันนะครับอืมอ่าพืชชนิดนี้มันอ่าสะกดยังไงนะ Nectar Thorn นี่มีอีกสองต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลูกไปเลยแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเอามาปลูกฝั่งนี้ด้วยอันนึงแล้วกันนะครับนี่เอาให้สวนมันรกมันเละไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าปลูกพืชเยอะเต็มสวนเนี่ย พืชของคุณผู้ชมเนี่ยแหลกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออเกมนี้คือเริ่มกินทรัพยากรเครื่องของคุณผู้ชมเยอะมากเลยนะเออจากตอนแรกเนี่ย เกมมันดูแบบเหลี่ยมๆไม่มีอะไรใช่ไหมไม่ค่อยกินทรัพยากรมากตอนนี้ครับคือถ้าปลูกพืชไว้เต็มสวนเนี่ยแน่นอนครับโดนกินทรัพยากรเครื่องแล้วก็ทำให้เอ่อแหลกได้เลยนะครับก็ไปรดน้ำไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะว่าใส่เม่นแดงเนี่ยมันใหญ่ได้ประมาณไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเทสการปักสปริงเกอร์ให้ด้วยว่าถ้าปักสปริงเกอร์แล้วเนี่ยมันจะใหญ่ได้มากขึ้นขนาดไหนนะครับเออก็มาดูกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยเออผมไม่รู้ว่าผมหลุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมลดนงลดน้ำไปแล้วสัตว์ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งนั้นผมว่าผมน่าจะหลุดนะทุกคนเอาจริงๆผมอยากจะรีบปักสปริงเกอร์ให้ดูเลยนะแต่ตอนนี้คือเราคงต้องรอผลชนิดนี้เนี่ยมันเติบโตจนครบก่อนนั่นเองนะครับเราจะได้รู้กันว่าผลพวกนี้เนี่ยมันโตได้มากสุดหรือว่าได้น้ำหนักที่มากสุดเนี่ยขนาดไหนนะครับโดยที่ไม่ใช้สปริงเกอร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้สปริงเกอร์เนี่ยมันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอเวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับอืมระหว่างนี้ก็ ผมจะเร่งเวลานะครับไป ทุกคนทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีการปักสปริงเกอร์หรือว่าอะไรช่วยต้นต้นนี้เลยนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าผลของมันเนี่ยค่อนข้างออกมาใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า เอ่อก็ราคาหรือว่ามูลค่าเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำการปักสปริงเกอร์ช่วยต้นต้นนี้ให้ดูกันนะครับว่าต้นนี้เนี่ยมันจะใหญ่ได้มากกว่านี้ขนาดไหน ถ้าเราเนี่ยใช้สปริงเกอร์ร่วมด้วยนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็น combo กันระหว่างสปริงเกอร์บวกกับเม่นแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งสอง combo นี้ก็เรียกได้ว่าทำให้ต้นต้นนี้เนี่ยใหญ่มากแล้วก็มีราคาที่สูงมากเลยนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องเอ่อออกเกมช่วยด้วยนั่นเองนะ ซึ่งการออกเกมมันก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยมันแบบโตทันทีเลยนั่นเองนะครับ คือออกเกมแค่ครึ่งชั่วโมงมันก็โตแล้วนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ มาลุยกันเลยครับอ่าต้นเนี้ยคือมันยังโตไม่สุดไงประเด็นนะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรวมพื้นที่ก่อนแล้วกันนะอ่าก็เดี๋ยวทำการเตรียมสปริงเกอร์ให้มันพร้อมก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มปักสปริงเกอร์ก่อนนะครับ เพราะว่า พืชผลผลิตที่มันกำลังโตเนี่ยผมค่อยเก็บที่หลังนะครับ หลังจากปักสปริงเกอร์ครบแล้วนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยครับเราก็จะปักตัวของ master ก่อนเลยปั๊บเสร็จปั๊บก็แน่นอนครับ godly แล้วก็ advance ครับสามอันเหมือนเดิมครับ basic ครับสี่อันก็ได้นะเออปักสักสี่อันก็ได้มาแล้วเราเริ่มเคลียร์สวนกันเลยครับทุกคนเออก็เคลียร์ไปเลยครับอืมเคลียร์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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่เกี่ยวอ่าเดี๋ยวอันนี้เออเคลียร์ยังไงเนี่ยคือมันยังไม่โตเต็มที่นะครับมันก็เลยเคลียร์ยากนิดนึงนะสำหรับผลอันนี้เนาะ คือเราต้องออกเกมไงประเด็นอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการออกเกมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเรามาเจอกันแล้วกันนะสำหรับต้นต้นนี้ครับไป
Later.
มาครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่าผลไม้ของเราจะใหญ่แค่ไหน มา เติบโตมาเมื่อไหร่ อืมแสบตากันเลยทีเดียวแล้ว อย่างที่เห็นครับทุกคนว่าผลของมันเนี่ยใหญ่ มากๆนะครับแล้วมีติดเรนบงเรนโบว์ด้วยนั่นเองนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าอันไหนยังไม่ใหญ่พอใจเราเนี่ยเราก็เก็บแล้วก็เคลียร์ไปได้เลยนะครับเออก็ อันไหนยังใหญ่ไม่สุดนะครับผมจะทำการเคลียร์ทิ้งเลยนั่นเองนะครับอ่ะเราก็จะเห็นได้ว่ามันยังมีอันที่แบบว่ายังไม่สุดมากนะครับอืมเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับเอ่ออันที่มันเล็กๆอะไรพวกนี้เนี่ยเคลียร์ให้หมดเลยนะเออโอ้ยแต่ผมมองว่าแค่นี้มันก็ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้วนะครับทุกคนเออ <laughs> เห็นไหมคือจะเห็นได้ว่าถ้าเราปักสปริงเกอร์ไปด้วยแล้ว combo กับตัวของเม่นแดงไปด้วยเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าผลไม้ชนิดนี้จะใหญ่ได้มากๆเลยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก็บให้ดูสักอันนึงแล้วกันนะครับอ่ะเพราะว่า ผลใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมันทำง่ายมากนะครับในรอบนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้นะอันนี้น่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดของการปักสปริงเกอร์แล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะใหญ่ทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะครับมาก็เก็บไปเลย โอ้โหแล้ว บอกตรงๆเลยว่าอันนี้ใหญ่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกันเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าอภิมหาแห่งความใหญ่ยักษ์เลยนั่นเองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถทำได้ถึงสองร้อยโลหรือเปล่านะสำหรับการทำผลยักษ์ ต้นนี้นะถ้าใครเนี่ยทำได้ถึงสองร้อยโลก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะว่าเอ้ยผมเนี่ยสามารถทำได้ถึงสองร้อยโลแล้วเออซึ่งผมก็พยายามหาอยู่นะสำหรับต้นต้นนี้ถึงสองร้อยโลนะครับแต่เรียกได้ว่ามันทำยากพอสมควรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบโลนี่ก็เรียกได้ว่าเอ่อเบสมันแม็กมากๆแล้วหรือว่าใหญ่มากๆแล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็มาดูราคาแบบไม่ติดบัฟอะไรเลยนะครับสำหรับตัวของผลไม้ชนิดนี้ที่หนักถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับก็กดดูได้เลย โอ้โหอันนี้ไม่ได้ติดบัฟอะไรนะครับทุกคนก็ราคาถึงสิบเจ็ดล้านแล้วแล้วถ้าผลไม้ชนิดนี้แล้วน้ำหนักเท่านี้ติดบัฟทั้งหมดจะราคาเท่าไหร่ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการไปฟาร์มผลไม้ชนิดนี้ให้ติดทุก buff แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอามาให้ดูในคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะครับอืมอันนี้ก็จะเป็นการบอกเนาะว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยทำยังไงให้มันใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับคือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใส่เม่นได้แปดตัวก็ใส่เม่นแดงให้ครบแปดตัวไปได้เลยมันก็จะสามารถทำให้ผลชนิดนี้ใหญ่ขึ้นได้มากกว่าของผมอีกนั่นเองนะครับแล้วก็ปักสปริงเกอร์ได้เลยนะก็เหมือนเดิมครับปักตามสูตรเลยอ่ะเออก็คือ Master หนึ่ง Godly หนึ่ง Advanced สาม Basic สามนี่ครับแค่นี้แล้วเราก็ปล่อยมันโตได้เลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้ผลไม้ Nectar Thorn ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบหรือว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย